คุณผู้ชมที่รักทุกท่านคะก่อนเบรกนะคะดรยุ้ยเล่าให้เราฟังถึงเรื่องราวของ โคคิวเทน กับการพิทักษ์เซลล์สมองและเราเองก็มีผลิตภัณฑ์แนะนำให้คุณผู้ชมรับประทานทุกวันนะคะเพื่อบำรุงหัวใจและป้องกันไม่ให้อวัยวะที่ ที่อาจจะเกิดขาดเลือดขึ้นมาจะจากสาเหตุอะไรก็ตาม
คือออไรโซเทน
คือตัวนี้ค่ะคือตัว Oresol สิบ นะคะที่เราโชว์เนี่ยนะคะตัวนี้ควรพกติดตัวเลยนะคะใส่กระเป๋าไปไหนมาไหนก็เอาเป็นแบบว่าเผื่อเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นนะคะเราจะได้ดูแลตัวเองทันพกติดบ้านเลยพกติดกระเป๋าด้วยนะคะเอาให้มันหาง่ายให้มันหยิบฉวยง่ายนะคะเราจะได้หยิบเอามาใส่ใต้ลิ้นเราได้ทันนะคะแล้วก็จากสถิติมันสามารถช่วยเราได้จริงๆค่ะค่ะทีนี้ มาต่อกันที่ โคคิวเทน กับการพิทักษ์เซลล์สมอง หลังเกิดการขาดเลือดกันอีกค่ะคุณยุ้ยคะ
ก็พอเซลล์สมองเราขาดเลือดไประยะหนึ่งอะค่ะ มันจะเกิดการตายของเซลล์ที่เรียกว่า necrosis หรือว่า cell death ค่ะ ซึ่งมันจะเกิดขึ้น เอ่อ เป็นภาวะที่เป็นสาเหตุการบาดเจ็บของเซลล์ค่ะ ที่แบบการบาดเจ็บนั้นมีระยะเวลานาน เช่นส่งโรงพยาบาลช้าไป หรือว่าได้รับการช่วยเหลือช้าไป การขาดเลือดเป็นระยะเวลานานเนี่ยจะเกิด เอ่อ cell death ก็คือ necrosis เกิดขึ้นค่ะ แล้วทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของเซลล์หรือเนื้อเยื่อที่ได้รับบาดเจ็บในบริเวณดังกล่าว จนความเสียหายเนี้ยเขาเรียกว่าเกิดอาการกู่ไม่กลับค่ะ เซลล์ก็จะตาย คราวนี้การตายแบบ necrosis เนี่ยเซลล์จะปริแตกออก และอวัยวะต่างๆที่อยู่ในเซลล์เนี่ยจะกระจัดกระจายอยู่ในบริเวณนั้น เรื่องที่น่าสนใจแล้วก็ยังเป็นความลึกลับค่ะใน ของกลุ่มนักวิทยาศาสตร์ชะลอวัยก็คือ หลังจากสมองหรือหัวใจขาดเลือด พอผ่านไปอีกหลายชั่วโมงหรือหลายวันเนี่ยมันจะเกิดการตายของเซลล์อื่นๆในบริเวณที่ขาดเลือดค่ะ ซึ่งอันนี้แหละที่นักวิทยาศาสตร์ ทางเวชศาสตร์ชะลอวัยคิดว่าเราน่าจะป้องกันได้อย่างเงี้ยค่ะ
น่าจะใช่ไหมคะคุณยุ้ยคะพี่แทรกนิดนึงได้ป่ะคะพี่ได้มีการพบปะกันกับเอ่อ
ใช่
รปศนะคะรัฐประศาสนศาสตร์นะคะตอนนั้น รวมอยู่ในคณะศิลปศาสตร์ที่สุนันทา
อืมอืม
ก็ไปพบกับท่านอาจารย์ อาจารย์ของเราอะค่ะติดตามดูเราอะพี่ดีใจมากเลยแล้วก็แล้วก็ชื่นชมมากบอกว่าโอ้บางทีเนี่ยบางอย่างนึกไม่ถึงเพราะว่า
ดีใจค่ะ
ไม่รู้จะพึ่งอะไรเลยเวลาเกิดเหตุขึ้นคือบางท่านก็ก็สั่นแล้วอย่างเงี้ยนะคะ
อืมอืมอืมเดี๋ยวจัดเดี๋ยวจัดตอนหลังเลยเรื่องพาร์กินสัน dementia
แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องสมอง เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ นะนะนะคะแบบว่าก็ต้องขอขอบคุณ
อ่าใช่
ครูบาอาจารย์ด้วยนะคะแบบว่ายังตามลูกศิษย์ตัวเท่านี้อายุเท่านี้แล้วยังตามห่วงใย <laughs> ค่ะก็ชื่นชมมาดีใจจังทีนี้มาต่อเรื่องเมื่อกี้กันนะคะ ที่ดร.ยุ้ยพูดเนี่ยเหมือนกับว่า ตอนสมองเราขาดเลือดใหม่ๆเนี่ย เรายังพูดได้อยู่นะคะยังพูดได้อยู่หลายๆคนเป็นแบบนั้นเมื่อเกิดเหตุนะคะยังขยับตัวได้ระยะหนึ่งแต่พอต่อจากพอต่อจากนั้นอีกสัก ช่วงหนึ่งมันจะแย่ลงแย่ลงไปอย่างนั้นหรือเปล่าคะจนถึงพูดไม่ได้เลยอะค่ะ
ถูกต้องค่ะ มันเกิดปรากฏการณ์แบบนี้ ซึ่งทางวิทยาศาสตร์การแพทย์เราบันทึกไว้ว่า บางคนแรกๆยังพูดได้ขยับได้บ้างค่ะ พอผ่านไปอีกไม่กี่ชั่วโมงเนี่ยขยับหรือพูดไม่ได้แล้วค่ะ อันนี้แหละที่นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าเราอ่ะจะสามารถป้องกันได้ค่ะ การแย่ลงหลังจากเวลาผ่านไปหลังจากการขาดเลือดมีศัพท์ ทางการแพทย์เฉพาะค่ะ เขาเรียกว่า delay หรือ secondary brain damage ค่ะเป็นความเสียหายที่มันช้าหรือ delay ออกไป ไม่ได้เกิดแต่แรก แต่เกิดเป็นชั่วโมงหรือหลายวันจากการขาดเลือด จะเห็นว่าบางคนเนี่ยอาจจะแบบฟื้นมาพูดได้ชูสองนิ้ว จากนั้นเนี่ยอยู่ๆก็หมดหมดสติไปอีก อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
มันเกิดอย่างนี้บ้างในกระบวนการทางการแพทย์
อ๋อใช่เราเคยเห็นนะคะในหลายๆ หลายๆคนที่แบบมีแฟนคลับไป ดูแลกันแบบว่ายังยังชูชูอย่างนี้อยู่เลยอีกสองวันต่อมาแบบเงียบแล้วนะคะ
ใช่ใช่ ค่ะ ก็ก็มีอย่างเงี้ยในวงการแพทย์ใช่ค่ะ
ค่ะก็จะให้เห็นบ่อยๆนะคะทีนี้เนี่ยทั้งหัวใจขาดเลือดหรือเรื่องราวของสมองสำคัญทั้งสองอวัยวะเลยอะค่ะคุณยุ้ยจะแนะนำให้ป้องกันกันยังไงคะ
คือจริงๆแล้วที่ตลอดมาที่เราจัดรายการเนี้ยก็แนะนำให้คุณผู้ชมกินน้ำมันปลา จริงๆแล้วไทยทำเนี่ยอายุ ยี่สิบสอง ปีนะคะอายุของบริษัท ซึ่งเราก็บอกให้กับสมาชิกไทยทำทุกคนกินน้ำมันปลาเพื่อป้องกันลิ่มเลือดอุดตันหลอดเลือด กินสารสกัดเมล็ดองุ่น กินสารสกัดจากใบแปะก๊วย แล้วก็กินโคคิวเทนเป็นประจำ ก็เป็นการป้องกันระดับหนึ่งจากสี่อเออจากห้าอก็คือส่วนอาหารเสริมที่เหลือมันก็ต้องเป็นอาหารออกกำลังกายอารมณ์ แล้วก็เรื่องของอากาศอย่างเงี้ย คราวนี้เนี่ยเราก็ป้องกันได้ในแง่อาหารเสริมก็เป็นหนึ่งในห้าอนี่แหละ
อืม
ที่มีน้ำมันปลาแปะก๊วยเมล็ดองุ่นอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็โคคิวเทนแต่ว่าในตอนนี้เราโฟกัสในเรื่องโคคิวเทนกับ stroke ตอนนี้มีงานวิจัยใหม่ๆจำนวนมากค่ะ มุ่งให้ความสำคัญกับเรื่อง stroke ทั้ง primary stroke damage คือความเสียหายหลังจากการขาดเลือดครั้งแรกที่เริ่มเดินเซพูดไม่ชัด จนไปถึงเรื่องของ secondary stroke damage คือความเสียหายที่เกิดซ้ำสองหลังการขาดเลือดค่ะนักวิทยาศาสตร์สรุปว่าการที่จะซ่อมแซมเซลล์ที่เสียหายหลังขาดเลือด หรือป้องกันเซลล์เสียหายมากกว่าเดิมหลังการขาดเลือด ให้โฟกัสไปที่อวัยวะเล็กๆที่มีชื่อว่าไมโตคอนเดรียค่ะซึ่งเป็นหน่วยงานที่สร้างพลังงานในเซลล์
อืม
การป้องกันก็คือเราจะต้องบำรุงอวัยวะเล็กๆที่ชื่อไมโตคอนเดรียที่ทำหน้าที่ผลิตพลังงานในเซลล์ของเราเนี่ยไม่ให้เสื่อมสภาพไปค่ะ
ค่ะ
จะเป็นการป้องกันที่ดีที่สุด แล้วก็เลยมีงานวิจัยเพื่อสนับสนุนสมมติฐานที่ยุ้ยพูดนี้ เป็นงานวิจัยที่ทำโดยนักวิทยาศาสตร์ญี่ปุ่นค่ะ ซึ่งก็ไม่น่าแปลกใจเพราะญี่ปุ่นเป็นเจ้าโคคิวเทนอยู่แล้ว เป็นงานวิจัยในสัตว์ทดลองเลียนแบบโมเดลสมองขาดเลือดในมนุษย์ค่ะ โดยการหนีบหลอดเลือดใหญ่ที่คอตรงนี้ตรงนี้ที่ส่งเลือดไปเลี้ยงสมองของหนูค่ะ หนูถูกแบ่งเป็นสองกลุ่ม กลุ่มแรกหลังจากที่สมองขาดเลือดก็ปล่อยหนูทิ้งไว้โดยไม่ได้รักษาอะไร กลุ่มที่สองหลังสมองขาดเลือดไปสี่ชั่วโมงค่ะ มีการให้โคคิวเทนโดยการปล่อยเข้าไปใต้ผิวหนู หนูที่ไม่ได้รับการรักษาใดๆ คือกลุ่มแรกเนี่ยตายภายใน สิบเจ็ด ชั่วโมงโดยเฉลี่ย และภายใน ยี่สิบแปด ชั่วโมงก็ตายหมดเลย ส่วนหนูที่ได้รับโคคิวเทนทางผิวหนังเนี่ย สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กลับมีชีวิตรอดไปจนจบการทดลอง การทดลองนี้ก็คือใช้เวลา หนึ่ง เดือนนะคะ คืออีก สี่ สัปดาห์ก็ยังรอด แล้วก็ยังรอดต่อไปเนาะ จริงๆแล้วการทดลองนี้มียาที่ใช้ในห้องฉุกเฉินที่ญี่ปุ่นอีกสองชนิดมาทดลองเปรียบเทียบ แต่ผลสู้โคคิวเทนไม่ได้เลยค่ะ ห่างไกลมาก เพราะฉะนั้นการให้โคคิวเทนหลังจากสมองขาดเลือด ถ้าตามงานวิจัยนี้เป็นเรื่องจำเป็นค่ะ
ค่ะเรามารับประทาน โคคิวเทน นะคะ นี้เพื่อป้องกันเซลล์ไม่ให้เกิดอาการ เสียหายมากนักหลังจากสมองเราขาดเลือดนะคะ อยากแนะนำให้รับประทานร่วมกันกับ ตัวเมล็ดองุ่นอันนี้นะคะ เพื่อทำให้ เส้นเลือดของเราเหนียวแล้วก็ยืดหยุ่นได้ดีนะคะ ป้องกันสมองแตกนะคะ อันนี้ภายใต้ชื่อ Grapeseed Plus Tomato Extract ค่ะ ตัวนี้สารสกัดเมล็ดองุ่นเนี่ยค่ะ ผสมผสานสารสกัด ของมะเขือเทศด้วยเรียกสารไลโคปินนะคะ ก็สามารถทำงานเสริมฤทธิ์กันได้อย่างดี เพื่อที่จะช่วยทั้งสมองทั้งหัวใจเราได้เป็นอย่างดีนะคะ หากคุณผู้ชมสนใจเรื่องราวที่เราพูดกันมานะคะ หรือสนใจผลิตภัณฑ์สอบถามกันเข้ามาได้เลยค่ะ ที่ ไลน์ at Top Shopping หรือตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้นะคะ วันนี้เราแจกอีกแล้วนะคะ เพราะว่าฝนตกอากาศเปลี่ยนด้วยนะคะฟ้าทลายโจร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 นี่ค่ะ เราเองผสมกระชายขาวด้วยนะคะ ผสมกระชายขาว Propolis Eucalyptus ได้รับรางวัลนวัตกรรมเหรียญเงินใช่ไหมคะ
อืม
ผลิตภัณฑ์โลก
ไอ ที อี London
ไอ ทีอี London ปีสอง
ค่ะ สองพันยี่สิบเอ็ด
พันยี่สิบเอ็ด
ค่ะ
แจกทุกออเดอร์เลยนะคะ ตัวนี้ค่ะ แล้วกลับมาพบกับเราสองคนได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ที่ เจ เค เอ็น สิบแปด Top News ในเวลาดีๆแบบนี้นะคะ ด้วยความรักและห่วงใยจากเรา Top Health Story สวยสุขภาพดีแบบ top top ขอให้แข็งแรงและมีความสุขทุกท่านนะคะ
Top Health Story สวยสุขภาพดีแบบ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ